แท้จริงธรรมชาติของความรัก ยากที่จะเข้าใจ ยิ่งฉันพยายามไขว่คว้ามันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งห่างไกลออกไปทุกที ทุกครั้งที่ความรักเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันจะทุ่มเททุกสิ่ง โดยไม่เกรงกลัวสิ่งใด และไม่คิดเผื่อใจไว้เลย แม้บางครั้ง ฉันอาจต้องเผชิญกับความเจ็บปวด ทุกครั้งที่ความรักเกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะฉันพร้อมเสมอ แค่ฉันปล่อยให้ความรู้สึกนำทาง แม้ระหว่างทางนั้น ฉันอาจต้องเจ็บปวด สำหรับฉันความรักไม่ได้สวยงามทุกวัน ไม่ได้สมบูรณ์แบบ เหมือนที่ฉันเคยฝัน และก็ไม่เคยง่าย แต่สิ่งที่เรียกว่าความรัก มันสอนให้ฉันเติบโต และเรียนรู้ไปพร้อมกับคนที่ฉันรัก ฉันเคยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นสิ่งของ ถูกมองข้าม ถูกละเลย แต่แล้วฉันก็ได้พบใครสักคน ใครสักคนที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันสำคัญ ฉันได้รับความรักจากใจจริง และรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ ฉันเรียนรู้ว่าความรักที่ดี มันไม่ได้ทำให้ฉันสูญเสียตัวตน ทำให้ฉันเห็นคุณค่าของตัวเอง ฉันไม่ใช่สิ่งของ ฉันไม่ได้ไร้ค่า ระหว่างทางความรัก โลกก็สอนให้ฉันรู้ว่า การให้โดยไม่หวังสิ่งใดกลับคืน และการให้จากใจจริงของฉัน มันจะทำให้ฉันภูมิใจ และมีความสุขในความรักนั้น ฉันภูมิใจที่ได้เสียสละ เพื่อคนที่ฉันรัก การที่ฉันได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใครสักคน และเป็นคนสำคัญ ของคนที่ฉันรัก มันช่างงดงาม ฉันเชื่อในความบังเอิญ และเชื่อว่าการพบใครสักคน แม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียว ที่ฉันต้องคลาดกับใครสักคน สามารถเปลี่ยนชีวิตของฉันได้ ฉันเลือกที่จะรัก ฉันเลือกที่จะเข้าใจ และเลือกเดินไปด้วยกัน ฉันเชื่อว่าความรักที่ดี จะไม่ทำให้ฉันลืมตัวฉันเอง ฉันจะเห็นคุณค่าและความงดงามของตัวฉันเอง และเห็นความงดงามของคนที่ฉันรัก ฉันได้เรียนรู้ที่จะให้อภัย ฉันได้เข้าใจที่จะปล่อยวาง และฉันได้เรียนรู้ ที่จะรับความรักกลับคืนมา สิ่งที่ฉันเรียกว่าความรัก ทำให้ฉันเติบโต ทำให้หัวใจฉันอบอุ่น ทำให้ฉันเผลอยิ้มโดยไม่รู้ตัว และทำให้หัวใจฉัน พร้อมที่จะมอบความรักต่อไป บางครั้งความรักไม่จำเป็นต้องโรแมนติกเสมอไป แค่อยู่ข้างๆกัน เข้าใจกัน รับฟังกัน สบตากัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แค่ใครสักคนที่ฉันไว้ใจ และสามารถเอนกาย พิงไหล่ได้อย่างอบอุ่น ฉันพร้อมจะเติบโตไปกับคนที่ฉันรัก ฉันยอมรับอดีต ไม่พยายามลบใคร จากอดีตของฉัน และคนที่ฉันรัก แต่ฉันเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ สร้างความรักที่ดีในปัจจุบัน และฉันเลือกที่จะเห็นคุณค่าของตัวเอง และของคนที่ฉันรักอย่างเต็มหัวใจ เมื่อฉันรัก และให้อภัยด้วยใจจริง และเมื่อฉันเข้าใจด้วยหัวใจ ฉันก็จะได้รับทุกสิ่งกลับคืน ทุกสิ่งที่เคยสงสัย ทุกสิ่งที่เคยกลัว ความรักสอนให้ฉันเชื่อใจ และทำให้หัวใจฉันรู้สึกอบอุ่น ฉันไม่พยายามเข้าไปในโลกของใคร และฉันก็ไม่พยายามให้ใคร เข้าไปในโลกของฉัน ฉันเพียงให้ความรักมีที่ว่าง ให้ความรักมีทางเดิน ให้ความรักได้เติบโตด้วยตัวเอง ฉันเรียนรู้ว่าทุกครั้งที่เราทะเลาะกัน และฉันพยายามเปลี่ยนใครสักคน ให้เป็นแบบที่ฉันอยากให้เป็น มันแทบไม่ได้อะไรกลับมาเลย เพราะฉันใช้ความรัก ความเมตตานำทาง กลับพบว่าฉันได้รับทุกสิ่งที่ฉันต้องการ แท้จริง ความรักแท้ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่จำเป็นว่าต้องไม่มีอุปสรรค แต่ความรักแท้ อยู่ที่การเลือก เลือกที่จะรัก เลือกที่จะให้อภัย เลือกที่จะเข้าใจ และเลือกที่จะเติบโตไปพร้อมกัน ฉันเชื่อว่ารักที่ดีที่สุด อยู่ตรงหน้าฉัน ตอนนี้ และฉันจะไม่เสียใจ เพราะฉันได้ทำดีที่สุดแล้ว ในรักนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม ขอให้คุณเจอรักแท้นะคะ ขอบคุณที่เปิดใจรับฟัง สวัสดีค่ะ